Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวกันที่ปักษ์ใต้บ้านเราครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวที่จังหวัดไหนบ้าง แล้วก็ไปเที่ยวจุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย การเดินทางสำหรับวันนี้นะครับ ผมใช้ถนนพระรามสองนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้เส้นชะอำนะครับ เราจะไม่วิ่งผ่านวังมะนาว วันนี้ผมจะใช้ถนนทางลัดไปชะอำครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวิวกันด้วยนะครับ เราจะเลียบอ่าวไทยกันไปเลยครับ ผ่านบ้านแหลมนะครับ ผ่านนาเกลือ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนาเกลือกันนะครับ ตอนนี้ก็ออกทางแยกแล้วนะครับ ทางแยกทางลัด เส้นนี้ก็มีถนนที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีสองข้างทางมีอะไรให้ชมมากมายนะครับ โดยการเดินทางเราก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรครับ ก็ขับชิวๆไปครับ ดูวิวไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องรีบนะครับขับรถชิลมากเลยประมาณ <laughs> เงียบ
ครับวันนี้ระยะทางที่เราใช้ก็ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ โลนะครับ วันนี้เราจะไปนอนกันที่อ่าวบ่อทองหลางนะครับ บางสะพานจังหวัดประจวบ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงก็น่าจะถึงประมาณเที่ยงๆครับ ตอนนี้เราก็ขับรถวิ่งตรงมาทางบ้านแหลมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมีแดดแล้วตอนเช้า เริ่มร้อนแล้วล่ะครับ นี่เราขับเลียบชายฝั่งอ่าวไทยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆถึงฝั่งอ่าวไทยเดี๋ยวผมจะชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ วิวข้ามสะพานสวยงามมากๆเลยครับ
ไม่ได้มาหลายปีก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ มาทุกท่านนะครับไปขึ้นสะพานดูความงามของ สอง อ่าวจะเป็นปากอ่าวปากอ่าวไทยนะทางด้านซ้ายจะเป็นปากอ่าวไทย แต่โชคไม่ดีนะครับ มีรถสิบล้ออยู่ข้างหน้า แต่ไม่เป็นไร ว่าเราได้ดูด้านด้านด้านข้างกันฮะ เนี่ยครับ ให้ดูปากอ่าวไทยด้านข้าง สวยงามมาก ปากอ่าวนะครับ
วิวปากอ่าวไทยนะครับสวยงามมากๆครับมองไปทางซ้ายตอนเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีครับแสงสวยมากครับ นี่เราเดินทางกันต่อนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ
ตอนนี้เราถึงที่ ครับ รอให้
ตอนนี้นะครับเราถึงนาเกลือวันนี้
เขา อ๋อนี่ไง
ทางด้านขวามือมีคนมาช่วยเยอะแยะมากมายครับเนี่ยจะเป็นกองกองครับเป็นเกลือที่ น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับรอตัก เดี๋ยวเราจะขับรถนะครับ ไปหาข้าวกินกันก่อน
แปลก ก็ได้เห็น
นี้นะครับถึงร้านข้าวแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะแวะ
วันนี้เราจะแวะกินข้าวแล้วก็กินกาแฟนะครับเพิ่มพลังกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
เกลือ
นี่ถึงร้านแล้วครับ
ตรงนี้จะเป็นนาเกลือนะครับ นาเกลือที่มันกำลังตกผลึกอยู่ ต้องใช้แดดที่แรงๆ ตอนนี้เริ่มเป็นเห็นเป็นสีขาวๆครับ จะเป็น เริ่มมีเกลือแล้ว แต่เรามาตอนเช้าวันนี้อากาศดี ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ครัวยุ้งข้าวนะครับ ก็จะมีขนมจีน มีขนมจีน มี ขนมหวาน แล้วก็มีกาแฟด้วย แวะทานข้าวก่อนครับ
หลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้ว เราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาสักพักนะครับ ตอนนี้เราถึง วัดถ้ำแจงนะครับ วัดถ้ำแจงอยู่ก่อนถึง ทางเข้าบายพาสชะอำหัวหินนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาแวะทำบุญกันก่อนนะครับ วัดถ้ำแจง รถเข้ามานะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเราก็คือ องค์พญานาคครับ ยิ่งใหญ่สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเดินชมกันข้างในว่า องค์พญานาคจะสวยงามขนาดไหนครับ เราจะเอาบรรยากาศมาให้ชมครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากครับวันนี้
คะแนนเรามาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ขอพร
แดดร่มพอดีเป๊ะเลย สวยงามมากๆเลยครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน วัดถ้ำแจงนะครับ อยู่ก่อนเข้าหัวหินนะครับ อยู่ซ้ายมือ
ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ ดูนะครับว่ายิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหนครับ สวยงามมากๆเลยครับ
ครับเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะโยมนะ นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับจะแลกจะแลกตังค์ด้านนี้ได้เลยนะครับใครจะแลกตังค์
ผมพยายามเก็บมุมเก็บภาพทุกๆมุมนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของพญานาค
ครับด้านนี้จ้ะ
สวยงามแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ ให้ดูทุกๆมุมเลยครับ พยายามจะเดินรอบๆนะครับ ให้ดูหลากหลายมุมนะครับว่า สวยงามจริงๆครับ ตอนนี้เราเดินมา ทางด้านหลังแล้วนะครับ ทางด้านหลังของพญานาค แม้แต่ด้านหลังนะครับ ยังสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นทางลอดนะครับ ลอดใต้ ท้องขององค์พญานาคนะครับ ก็จะมีแต่ละจุดนะครับ ให้เราเดินลอดเข้าไป สวยงาม มองจาก ด้านล่างที่เราลอดก็สวย มองจากล่างขึ้นบนเข้าไป อันนี้จะเป็นภาพมุมกว้างครับ ให้ดู ความน่าเกรงขามขององค์พญานาคสวยงามน่าเกรงขามมากๆ ครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะครับ
นี่นะครับช่วงเทศกาล นี่เราอยู่บายพาสหัวหินนะครับ รถติดยาวมาก อยู่ที่เดียวนะครับ บริการต่อไปช่องซิกแซก ไป เออ ไม่ไหวแล้ว แวะเติมน้ำกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ ที่ประจวบ สี่สิบเอ็ด องศา ไม่ไหวแล้ว ต้องเติมน้ำหน่อยแล้ว น้ำมันด้วย อัปเดตครับตอนนี้เราอยู่ที่ปราณบุรี กับระยะทางอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโล ใช้เวลา ประมาณ สองชั่วโมง เก้า นาทีครับ ก็เราก็จะถึงที่พักประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แต่ตอนนี้นะครับ สี่สิบสอง องศา ขอ ขอนั่งพักก่อน โหไม่ไหวเลย
พี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรง
เอาละครับ ตื่นเต้นอีกแล้ว ทางเบี่ยงนะครับ เหลือแค่สองเลน ช่วงทับสแกก่อนถึงวังสะพานครับ อันนี้คือปัญหาที่เรารถติดหนักมากเลยข้างหลัง ส่วนอันที่สองก็คือ ด้านหน้าเรานะครับ ตอนนี้ มืดมาแล้ว เข้าที่พักทันหรือเปล่า อีกห้าสิบโล โอ้โห เขาเบี่ยงเหลือแค่เลนเหลือสองเลนเลย รถติดหนักมากครับ ใครจะมาภาคใต้ ระหว่างทับสแกนะครับ บางสะพานทับสแก ส่วนนี้ก็ มีเปิดเลนพิเศษมี วิ่งในฝุ่นแล้วครับ ตอนนี้ ผมถ่ายบรรยากาศดู หนักเลยครับตอนนี้ มาอยู่ตรงกลางด้วย โอ้โห มีวิ่งในฝุ่นกันแล้วครับ ใครไปก็ไปผมไม่ไปเลยนะ ดูครับว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า หนักมากจริงๆดูยาวถึงกี่กิโล ตอนนี้วิ่งสองเลนแล้วก็ วิ่งในฝุ่นอีก น่าจะหลายเลนอยู่ แต่เดี๋ยวด้านหน้าจะปิดเหลือแค่เลนเดียว แค่เลนเดียวนี่ รถมอเตอร์ไซค์ยังขับยากเลยครับ อ๋อเขาทำสะพานข้ามแยก ขับมาตั้งนานความร้อนไม่ขึ้น เสียงพัดลมมาดังแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราถึงสามแยกเข้าบ้านกูดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพักกันที่ ชายหาดบ้านกูด แต่วันนี้มืดฝนมาก ไม่แน่ใจว่าโดรนจะบินขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอกันนะครับ เรียบร้อยโดนฝนแล้ว อีก ยี่สิบสามโล วัดพาผมเลย ตอนนี้ตกหนักมากเลยครับ โอ้พระเจ้า เดี๋ยวจะต้องหาปั๊มแวะครับ แม่วันนี้ วันแรกของการเปิดทริป เปิดตกเต็มเปียกเลย เขาว่ากันว่า ฟ้าหลังฝน ก็เปียกเสมอครับ เปียกจริงๆครับวันนี้พาเพื่อนไปดู หาดหาดบ้านกูด แต่ว่าฝนเพิ่งหยุดไป ตอนนี้ใกล้จะถึงหาดแล้วครับแต่ว่า ทางที่เราไปนี่เป็นอะไรที่ ชอบมากเลย ไม่มีรถสักคัน สองข้างทางนี่มีแต่ต้นมะพร้าวครับ ซับตะแก หรือว่าบางสะพาน ก็จะปลูกต้นมะพร้าวกันเยอะมาก สวยงามมากครับ ตอนนี้ชายหาดเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
พี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์
ถึงทะเลแล้วนะครับทะเลบ้านกรูด วันนี้คลื่นจะแรงครับ
พี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลองมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกงจะไปแรง
ตอนนี้นะครับถึงริมหาดบ้านกูดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไป ชมวิวริมหาดกันดูนะครับว่า จะสวยขนาดไหน แต่วันนี้รู้สึกว่าคลื่นจะแรงไปหน่อยครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันครับ ไปดูกันเลย
แต่ยังคิดถึงเธอได้ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ จะไม่ขออะไร ไม่ได้หวังให้เธอคืนกลับมา คิดถึงเธอเท่านั้น แม้รู้ว่าในวันนี้เธออยู่กับใคร ก็ไม่เป็นไร แค่ได้คิดถึงเธอคนเดียวก็พอ
อัปเดตการเดินทางนะครับ ตอนนี้เหลืออีก สองนาทีเราก็จะถึงที่พักแล้วครับ ถึงที่พักแล้วนะครับ วันนี้เราจะนอนกันที่ ทองห่อรีสอร์ท ถึงที่พักแล้วครับ
Yes!
ติดต่อที่พักอะครับที่จองไว้ ตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้วนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะ อาบน้ำสักแป๊บหนึ่ง พักผ่อนอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยว ไปเที่ยวอ่าวทองหลางนะครับ ตรงนั้นนะ อ่าวบ่อทองหลาง โดรนน่าจะบินได้วันนี้โดรนบินได้ ผมพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่อ่าวบ่อทองหลางนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับว่า มีทะเลแหวกด้วยครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ผมบินโดรนมาให้ดูด้วยครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆ ติดตามกันดูเลยนะครับ
เมื่อเธอไม่รักที่ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้รักเขาแล้วจะรู้ว่ามันช่างสวยงามแค่ไหนให้เธอได้รักไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเสียใจ โปรดรู้ว่ารักครั้งนี้จะไม่ยากสักเท่าไรดีใจหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับ เดี๋ยวลงไปดู ดูทะเลแหวกณอ่าวทองหลาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวยงามมากเลย อากาศดีมากครับ อากาศตอนเย็นๆเนี่ย ดูวิวข้างหลังครับ สวยงามสุดๆ นี่เลยครับเพื่อนๆดูแล้วครับ ตรงนี้จะเป็น ท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ของ อ่าวบ่อทองหลางครับ ตรงนี้จะเป็น ทะเลแหวกนะครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆ นี่ครับ อันนี้จะเป็นวัด นี่จะเป็นวัด นี่ครับดูวิวโอ้โห สวยงามสุดจะบรรยาย ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนทะเลแหวกนะครับ นี่เลยทะเลแหวก อันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือนี่จะมีเรือจอดอยู่ มาเดินชิวๆนะครับแล้วก็ฟังเสียงคลื่นมัน เป็นอะไรที่ มีความสุขเหมือนกันครับ นี่ครับคนกำลังมาอยู่ตอนนี้ ตรงบริเวณสันทรายครับ คนเริ่มมากันละ หลังจากไปเดิน ชมทะเลแหวก ตอนนี้เราก็มานั่งพักนะครับหาอะไรกิน ตอนนี้ผมก็แวะมาฝั่งของที่ มันจะเป็นฝั่งฝั่งวัดมาฝั่งให้ผมให้ดูบรรยากาศแล้วกัน นะครับบรรยากาศณ ร้านข้าวนะครับ อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ ถ้ามาสักบ่ายๆอย่างเงี้ยฮะนั่ง มากันเป็นครอบครัวเขาจะมีโต๊ะด้านล่างให้นั่งด้วย โต๊ะด้านล่าง สามารถเอาไปกินข้างล่างได้ ราคาก็ ไม่แพงนะผมว่า ตอนนี้เราได้ของเรียบร้อยแล้วครับ แกงไข่ปลา มีทอดมันปลา ปลาหมึกต้มหวานอันนี้ วันนี้อาหารมื้อค่ำของเรานะครับ กินง่ายๆอันนี้จะเป็น แกงส้ม ไข่ปลานะครับ อันนี้ปลาหมึก ต้มหวาน แล้วก็อันนี้เป็นทอดมันปลานะครับทอดมันปลากาย ไม่รู้ปลาอะไรหรือเปล่าแต่ว่า อร่อยมากเลยเมื่อกี้ผมลองกินแล้ว ง่ายๆครับ